Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูลักษณะคู่บุญคู่บารมีของผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกร ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรหรือว่าเมื่ออยู่กันไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งนี้ คู่บุญคู่บารมีนะคะ ก็คือคนที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาในชาติก่อน แล้วก็สนับสนุนเกื้อกูลกัน ในชาติปัจจุบันนะคะ แล้วก็การที่จะอยู่ร่วมกันตลอดไปหรือไม่ บางทีก็จะต้องขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ทำร่วมกันนะ อุปนิสัยใจคอ ความประพฤติที่มีต่อกัน แล้วก็บางทีก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ลักษณะเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ หรือเมื่ออยู่ร่วมกันเราจะเป็นอย่างไรเนาะ เชน จะเป็นคนที่แบบเหมือนมาเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณนะคะ Great Fortune จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีความโชคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว Thief Wealthy Man แต่ที่แน่ๆคือฐานะดีมากนะคะ มั่งคั่ง ร่ำรวยมากๆ Main Female Educated Mature Man Family Room Despair Poverty เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างนะคะ โอเค ที่แน่ๆเลยนะคะ ก็มาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตในตัวคุณนะคะ ใครที่เคยมีนะคะ ในเรื่องของ การที่เกิดมานะคะ หรือว่าครอบครัวนะคะ อาจจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ในตอนแรกเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่เมื่อคุณสองคนมาเจอกันนะคะ จะเปลี่ยนไปเลย โชคชะตาชีวิตเนี่ยนะคะ จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ กันทั้งคู่เลยนะ แล้วมีจุดที่แบบว่าส่งเสริมกันเนี่ย ก็เพราะว่าคุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อได้มาเจอกันจะมีการเรียนรู้และเติบโตนะคะ ในเรื่องของหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ด้านอุปนิสัยพฤติกรรมต่างๆ คุณจะเปลี่ยนไปนะคะ จากคนที่แบบเหมือนกับว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นลักษณะของ คนที่แบบ ตอนแรกอาจจะดูเป็นเกเรก็ได้นะคะหรือว่าอะไรที่แบบคนอื่นก็อาจจะมองว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอสองคนมาเจอกันนะ จะเปลี่ยนเลยก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ mature man แล้วก็ main female นะคะมีทำอะไรก็เป็นหลักเป็นฐานผู้คนเชื่อถือ นะคะเพราะว่ามีในเรื่องของบุคลิกลักษณะอะไรต่างๆเติบโตขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะคะ มีความเป็นไปได้อย่างมากนะคะว่าเขาว่าเป็นคนที่มีฐานะที่ดีมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะ แล้วก็อาจจะประกอบหน้าที่การงานที่ดีหรือว่าทำธุรกิจ การงานที่มั่นคงนะคะ แล้วเขาจะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมาดึงคุณนะมาดึงคุณจากคุณที่แบบอาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง <coughs> นะคะรู้สึกท้อแท้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ให้มีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงขึ้น นะคะ คุณจะมี การสร้างครอบครัวนะคะที่อบอุ่นและมั่นคงคือว่าจะมีความ มั่นคงในชีวิต มากๆเลยนะก็คือแบบมีครอบครัวที่ดีมีฐานะการสร้างบ้าน นะคะมีทรัพย์สินต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเมื่อคุณทั้งสองเนี่ยได้มาลงตัวแล้วก็อยู่ด้วยกันนะ คุณสองคนเนี่ยจะมีการตกลงกันในเรื่องของทางกฎหมายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้เนาะ <coughs> ทีนี้เนี่ยคุณสองคนอาจจะมีใครคนหนึ่งนะคะอาจจะมีแบบเหมือนกับหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การตัดสินใจ นะคะ หน้าที่ หรือเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของ ด้านกระบวนการยุติธรรมก็ได้นะคะใครที่อาจจะทำงานทางด้านเกี่ยวกับ ศาลยุติธรรมนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเป็นผู้ที่ มีหน้าที่นะคะในการตัดสินหรือว่าในการที่จะให้ความยุติธรรมกับคนอื่นหรือช่วยเหลือคนอื่นนั่นเอง สำหรับที่2นะคะไพ่ทาโร่เนาะ The Empress เนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนกับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อได้อยู่กับคุณเนี่ย จะส่งเสริมกันในเรื่องของความ สง่างามนะคะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของคืนที่แน่ๆนะคะ King of Swords เนี่ยเป็นคนที่ มีความฉลาด นะคะมีความคิดที่เฉียบคมแหลมคมนะแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานิดนึงนะคะเขาเป็นคนที่มีอำนาจนะคะมีอำนาจมีบารมีแล้วก็เป็นลักษณะของความเป็นผู้นำสูง นะคะเขาเป็นคนที่อาจจะเคยมีอดีตในชีวิตนะคะที่เคยแบบเหมือนกับ มีความเศร้าเสียใจทุกข์ระทมมาในอดีตอาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะ ที่ เขาอาจจะเคยแบบ move on ได้ยากเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรัก ทีนี้เนี่ยเมื่อเขาเจอคุณเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมานะคะปฏิวัติตัวเองว่าเขาไม่ควรจะจมอยู่กับอดีตเขาควรที่จะ ลุกขึ้นมาเข้มแข็งนะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากกว่าเขาเป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก่งมากเลยนะคะเป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีมากๆนะเรื่องการงานเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่สะสางแล้วก็บริหารเรื่องการงานได้ดีมากๆนะคะแล้วก็แบบว่าเขาเป็นคนที่สม่ำเสมอนะถ้าเขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่า1 2 3 4จะต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็โฟกัสในจุดนั้นๆนะถ้าหากว่า อยู่ในช่วงที่เขากำลังวุ่นวายหมกมุ่นอยู่กับการทำงานเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะ ทำให้เขาเสียสมาธิได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวไม่ว่าเขาจะคิดถึงคุณแต่เขาก็ยังคง มุ่งมั่นในการที่จะทำงานนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเอง แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีความรักความโรแมนติกมากๆสูงมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็เวลาที่รักใครเนี่ยเขาก็จะทุ่มเทให้กับคนนั้นอย่างมากมายนะคะเรียกว่าเป็นคนคลั่งรักเลยก็ว่าได้นะแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดซึ่งกันสูงมากๆแล้วก็แบบบางทีก็ตัดกันขาดยากมากๆเลยนะคะก็เหมือนกับว่า เวลาที่ เจอกันแล้วเนี่ยนะคะมันจะเหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้สองคนเนี่ยคิดถึงแล้วก็หมกมุ่นกัน มากๆตรงจุดนี้นะคะก็ทำให้คุณรู้สึกถึงว่าทำไมเราหลงไหลเขามากๆเลยอะไรอย่างนั้นนะจริงๆแล้วเขาก็หลงไหลในตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะ The High Priestess มานะคะเขาอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหว นะคะมีความเซนซิทีฟบ้างในท่ามกลาง บุคลิกภายนอกที่ดูแข็งนะคะหรือว่าดูแบบเป็นคนเข้มแข็ง แต่จิตใจอ่อนโยนมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอได้พบเจอกับคุณแล้วก็จะมีการพากันพัฒนานะคะ ในเรื่องของการตื่นรู้จิตวิญญาณ การพัฒนาระดับความคิด สติปัญญา ความเชื่อต่างๆ เป็นอย่างมากเลยนะคะ เขากับคุณเนี่ยจะมีการแบบว่า สร้างเรื่องที่ ดูน่าตื่นเต้นหรือว่าเซอร์ไพรส์ให้กับกันบ่อยๆนะคะ จะมีเรื่องราวที่เวลาที่แบบคุณเจอกับเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวดีๆ หรือได้ข่าวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ในที่คบกันไปเนี่ยบางทีเขาก็มีการให้ของขวัญคุณบางอย่างทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เซอร์ไพรส์ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนั่นเอง ถ้อยคำต่างๆนะคะ เวลาที่แบบ มีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีนะคะ พูดคุยกัน ส่วนใหญ่จะพูดคุยกันในทางที่ดีนะ ก็ ประนีประนอมกันนะคะ แล้วก็พูดคุยก็นึกถึงจิตใจของกันและกันนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับ มีคำพูดหวานๆให้แก่กันด้วย นะคะ แล้วก็อาจจะมีการส่งข้อความติดต่อสื่อสารกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือไพ่ Victory เนาะ Six of Wands ชัยชนะความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะได้แต่งงานกับเขานะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆ มันทุกอย่างมันประสบความสำเร็จไปหมดเวลาที่ได้เจอกับคนคนนี้ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ หน้าที่การงานต่างคนต่างก็แบบดึงกันให้ประสบความสำเร็จหรือส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ นั่นก็เลยทำให้การเงินเนี่ยก็จะดีขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิตต่างๆนะจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีในเรื่องของ เป็นที่นับหน้าถือตานะคะ เคารพของผู้คนทั่วไปนะคะ เวลาคุณที่ได้อยู่กับคู่บุญคู่บารมีเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าโอเค เราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ เป็นชัยชนะที่เราจะได้รับในช่วงชีวิตหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือ ภาพรวมนะคะของคู่บุญคู่บารมีของชาวมังกรเนาะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและ คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น ดึงดูดคู่บุญคู่บารมีให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดีมีความสุขไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ